ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ มื้อนี้ไทยเลยก็พาเข้าป่าหาเห็ด ตอนนี้เราก็เจอนะคะ เห็ดผึ้ง นี่ นี่งามๆ เลย ใส่ แล้วก็นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ สวยๆ งามๆ นี่เลย เมื่อวานไทยเลยก็ไป แต่ว่าได้น้อยเดียวนะคะ อันนี้งามมาก เบิ่งค่ะ พวกนี้เห็ดตะไคร้นะคะ นี่ ดอกงามๆ ว้าว อันนี้ดอกหนึ่งค่ะ พวกนี้บ่ออกมาเฮิงละ นี่หนึ่งดอก อันนี้อีกหนึ่งดอก สองจี แล้วก็หางเหิงหุ่นอีกดอกหนึ่งค่ะ นี่ นี่เลย นี่ ค่ะ เรามาเก็บนำกันค่ะทีนี้ นี่เลย อันนี้งามสุด โอ้โห อันนี้ดอกงามจังค่ะ อันนี้มีจีอยู่ข้างในห้องค่ะ มีสองดอก สวย นี่อีก นี่ นี่ จีนี่งามๆ ลูกเดียวก็ได้ห่อแจ่วแล้วนะคะ นี่อีกดอกหนึ่ง อันนี้ให้เขาเป็นเชื้อก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าถ้าบ่มีเชื้อไทยเลยก็บ่ได้เก็บกินอีกนะคะ นี่เราเก็บไว้ให้เขาเป็นเชื้อก็แล้วกันนะคะ แล้วก็นี่อีกจีหนึ่งนะคะ นี่เลย นี่เริ่มได้แล้วค่ะ นี่แดงแผ่นค่ะ นี่ออกนิดเดียว เห็ดนี้แซ่บนะคะ เอาไปซั่วข้าวอีหวาน นี่ มีเอกลักษณ์ประจำเฉพาะตัวของแต่ละเห็ดนะคะ เห็ดแต่ละชนิดก็มีเอกลักษณ์ของตัวเองนะคะ อันนี้ซั่วหวานนะคะ หมกกะหวาน แต่ออกบ่หลายนะคะ <coughs> ถ้าเขาออกหลาย อันเห็ดอันนี้อีได้เป็นกะต่าเลยค่ะพวกหนึ่ง นี่กะต่าเขาก็นี่เลยนะคะ ได้ส่ำนี้แล้วค่ะ นี่ก็ได้เห็ดตะไคร้พอแจ่วแล้วนะคะ มื้อนี้มีแต่ดอกงามๆ ดอกเขียวๆ เลยค่ะ นี่เลย นี่แดงร่วงค่ะ จีมัน นี่ค่ะ เห็ดตะไคร้ด่านนี้ก็เพิ่งออกนะคะ นี่ ดอกงาม โอ้ มีจีพร้อมค่ะ นี่หนึ่งจี แล้วก็พร้อมดอกเขาสวยๆ นะคะ นี่เลย นี่ มาเก็บนำกันค่ะ นี่ จีงามๆ แล้วก็ดอกงามๆ นี่ ดอกงามมาก แต่ว่าฝนตกใส่ตอนเช้านี่ค่ะ เบิ่งค่ะดอกนี้ โอ้ ใหญ่มาก นี่เพิ่งออกคือกันค่ะ พวกนี้ก็ได้ นี่ ดอกใหญ่ ใหญ่มากๆ เลย เก็บเลย นี่ใหญ่มากค่ะ นี่จีเห็ดตะไคร้ค่ะ กลายไปได้ยังไง นี่จีงามๆ เลยค่ะ จีนี้ นี่เลย นี่ดอกหนึ่งค่ะ เห็ดตะไคร้ นี่เขียวๆ โอ้ สอง โอเค อีกดอกหนึ่งค่ะ พรุ่งนี้ออกตั้งแต่รอบแรกนะคะ แล้วก็มาออกอีกตอนนี้ค่ะ ดินแห้งไปพักหนึ่งนะคะ ฝนบ่ตก นี่ แล้วก็นี่อีกค่ะ นี่ มื้อนี้เฮาได้เห็ดตะไคร้หลายเติบนะคะ นี่ โอ้ ขาหลุด แล้วก็ตรงนี้อีกสอง สามดอกซ้อน อันนี้ไว้เป็นเชื้อก็แล้วกันนะคะ นี่ดอกแตกๆ นี่ให้เขาเป็นเชื้อ ค่ะ นี่วงหนึ่งนะคะ นี่ไทเลยมาก็บ่ได้จักเทื่อ มื้อนี้ว่าอีบ่มาแล้วนะคะ ก็ยังออกอยู่นะคะ เฮาเกือบพลาดค่ะ นี่ มาแต่ละเทื่อก็บ่ได้จักเทื่อนะคะ ดูสิ ได้ไหมดอกนี้ ไม่ได้ โอ้ เป็นเชื้อนะคะ ให้เขาเป็นเชื้อ ปีหน้าเฮาก็ ครั้งต่อไปเฮาก็จะได้เก็บกินนะคะ ดอกนี้น่าจะได้อยู่ นี่ โอ้ อยู่ข้างล่างพุ้นอีกค่ะ ดอกหนึ่ง โอ้ อันนี้ก็ให้เขาเป็นเชื้อก็แล้วกันนะคะ เพราะว่านิ่มแล้วล้างแล้วมันก็เปื่อยนะคะ เอาไว้ให้เขาเป็นเชื้ออยู่พวกนี้ดีกว่านะคะ บ่ต้องเสียดายนะคะ เพราะว่าถ้าเสียดายเฮาก็ปีหน้าครั้งต่อไปเฮาก็บ่ได้เก็บกินอีกนะคะ เฮาเอาไว้ให้เขาเป็นเชื้อ นี่ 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 ดอกใดเอาได้เฮาก็เอานะคะ ดอกใดที่แบบว่า มันแก่มากนะคะ เฮาก็บ่เอา เลือกเอานะคะ ถึงแม้อีได้น้อยก็บ่เป็นหยังนะคะ ครั้งต่อไปเฮาจะได้กินระยะเวลานานยาวนานนะคะ ถ้าเฮาเอาไปเบิด เฮาก็ได้กินแค่ปีนี้นะคะ ปีหน้าเฮาก็บ่ได้กินต่อ นี่เฮามาพ้อเห็ดแดงแผ่นนะคะ พรุ่งนี้ไทเลยเก็บเทื่อนึงแล้วนะคะ แต่บ่ออกหลาย นี่ดอกใหญ่ๆ เลยนะคะ นี่ เฮามาเก็บเลยค่ะ ทีเนี้ย นี่เลย นี่เลย นี่ค่ะ เก็บเลย โอ้ บ่แก่แฮะนะคะ ยังบ่เข้าแฮะ เก็บกองไว้ก่อน เดี๋ยวเฮาค่อยปาดตีนทีหลัง เอามามื้ออื่นนี่ก็แก่ไปแล้วนะคะ อู้ ไม่ได้ เกือบเผาแล้ว ฮะ หยัง เห็ดแดงแท้เนอะ เห็ดหยัง เก็บแดงแผ่นก่อน นี่ ดอกใหญ่ดีจัง ปาดตีน อันนี้เป็นเชื้อ นี่เลย นี่ เห็ดหน้าแดงร่วงค่ะนี่ นี่เห็ดหายาก บ้านไทเลยบ่ค่อยมีนะคะ ถ้าบ่เห็นด้านมัน นี่ อันนี้ก็แซ่บคือกันนะคะ แต่เห็ดหน้าแดงแผ่นแซ่บกว่า อันนี้ก็อร่อยเหมือนกัน อันนี้ไม่ยังกินข้ามไปแล้ว นี่กำลังเป็นจีงามๆ สวยๆ เลย นี่ค่ะ อันนี้หมกกะแซ่บนะคะ ใส่จีเห็ดหน้าแดงเอ่ย เห็ดหน้าแดงแผ่นแด เห็ดหน้าไข่แดนะคะ อร่อย นี่ นี่ อันนี้ถ้าออกหลายก็ได้เป็นกะต่าคือกันนะคะ ถ้าด่านใหญ่ นี่ แต่บ้านไทเลยบ่ค่อยออกหลายนะคะ ออกพอได้กิน นี่กะต่าเห็ดเฮาก็ได้ส่ำนี้แล้วค่ะ ได้เห็ดหน้าไค เห็ดหน้าแดงหลวง แล้วก็หน้าแดงแผ่นนะคะ นี่ ไปหากันต่อค่ะ นี่เห็ดหน้าไคค่ะ จีสวยๆ นี่เลย เห็ดหน้าไคค่ะ จี นี่ นี่ค่ะ เออ เห็นแล้ว หน้าไค จี นี่เห็ดหน้าไคค่ะ นี่ดอกงามๆ เดี๋ยวเราค่อยปาดตีนทีหลัง แล้วก็อันนี้ค่ะ โอ้ อันนี้งามมาก นี่ สามดอกเรียง นี่กำลัง จีมันกำลังบุ นี่ นี่เราก็เจอแล้วค่ะ หน้าไคนะคะ อุ้ย นู่นอีก เออ หลายอยู่ปะ นี่ จีหลายค่ะ นี่เลย จีน้อยๆ นี่บ่ใหญ่ มันไม่ใหญ่ อันนี้ เก็บเอาเลย นี่กะต่าเห็ดเฮาก็ได้หลายเติบแล้วนะคะมื้อนี้ นี่เลย นี่เฮาก็เห็นอีกแล้วค่ะ ใกล้ๆ เห็ดตะไคค่ะ นี่ ดอกงามเลย โอ้ย เป็นไม้ไทยเลย นี่ก็เป็นเชื้อ ไม่ได้ นี่เราก็เจออีกนะคะ เห็ดตะไคค่ะ นี่ อู้ อันนี้เข้าไป เป็นทรงจุ่มนะคะ ถ้าได้หลายก็เอาไปผัด โอ้ อันนี้ขามันเน่า เกือบเน่าละ นี่ ทิ้งไปแล้วกันค่ะ สำหรับมื้อนี้เห็ดเฮาก็ได้ส่ำนี้ค่ะ ก็เกือบเต็มกะต่าของเฮานะคะ นี่ส่วนใหญ่เป็นเห็ดตะไคค่ะ แล้วก็เห็ดหน้าแดงร่วงประมาณสองสามดอกนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ไทเลย น้องมาม่า แล้วก็น้องฟอร์จูนด้วยเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ สำหรับผู้ที่เข้ามาติดตามชม แล้วก็คอยให้กำลังใจไทเลยมาด้วยดีตลอดนะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ